โอ้ น้องหล้ามาอยู่อย่างนี้ <coughs> เฮ้ย
นั่งเล่นเนี่ยกะเจ้า
นั่งเล่นกะ
เจ้า
ง่อมเนาะหล้าเนาะ
ง่อมนะ
ขนาดหล้ายังง่อม แล้วเรื่องอย่างเขยจะบ่ง่อมเนาะ หล้า หล้า
เจ้า
เฮาเล่นอันนี้บ่
เล่นอะหยัง
ตี้เปิ้นว่าเป่ายิ้งฉุบ คนเมืองเฮาฮ้องว่าโต
โตโป้ง
คลายเครียด คลายเครียดเนาะ
ได้ ได้เจ้า
นะ อี้ดีกว่า ก๋านเล่นจะหื้อมันม่วนๆ นี่นะ โตโป้งหรือเป่ายิ้งฉุบมันต้องมีก๋านออกคำสั่ง ถ้าหากว่าคนใดก๊านก็ต้องทำต๋ามคำสั่งผู้ชนะ
ได้เจ้า
เนาะ คนใดก๊าน คนนั้นแก้เสื้อ
แก้เสื้อเลยกา
แม่น
เอาละ
เป๋นหยัง เอามา หนึ่ง สอง สาม ตุ๊บ ปุ้ง โย่ หล้าก๊าน หล้าก๊าน
หล้าต้องได้แก้เสื้อเลยกา บ่าเดี่ยวเนี่ย
แม่น แก้เสื้อเลย โอ๊ย แก้เลยเนาะ หล้าแก้นะ
โอ๊ย หล้าอายอะ
บ่ต้องอาย บ่ใจ้มีใผ มีก้าเฮาสองคน เขยหันคนเดียวไปเป๋นหยัง
เอาละนะ
แก้เลย
หล้าจะแก้แล้วเนาะ
เขยปิดต๋าแล้วเขยจะเปิดผ่อว่าหล้าแก้แล้ว เขย
หล้าแก้แล้ว
แม่ง นั่น โอ้ มีในแหมหืนอยู่
หล้าหนาวอยู่
โอ้ หล้าหนาว
หล้าก็เลย
บ่เป๋นหยัง ใส่สองผืน งั้นเฮาก็เล่นไปเรื่อยๆ เนาะ
ได้
มา อี้หล้าเป๋นคนออกคำสั่งดีกว่า
อ่ะ เฮาเหมือนกั๋นเลย
อย่างใด
ถ้าเขยก๊าน เขยต้องแก้เสื้อ
อ๋อ คนใดก๊าน คนนั้นแก้เสื้อ
เหมือนกั๋น
มา หนึ่ง สอง สาม โต๊ะ ป้อง โอ้โห
เขยได้แก้เสื้อ ถอดเลย
โอ้โห
ถอดเลย แก้เลย
เขยแก้เลยกา
แก้เลย แต่กี้หล้ายังแก้
โอ้ย หล้าก็มีรสนิยมแปลกๆ เนาะ เขยเล่นจะอี้ เขยมีความสุขเนาะ ใค่อยู่กับหล้าสัก 20 ปี๋
ตื่นเต้นดีเนาะ
ตื่นเต้นดี แก้เสื้อละ ต๋อนนี้ต๋าเขยออกคำสั่งนะ
มา
มา
หล้าพร้อมละ
ออกคำสั่งเขยออกบ่ ต๋านี่ ถ้าคนใดก๊าน คนนั้นต้องแก้ตังลุ่ม ถ้าเขยก๊าน เขยแก้เตียว ถ้าหล้าก๊าน หล้าแก้สิ้น เอาก่อ
ได้เลย
มา โต๊ะ ปุ้ง อี หล้าก๊าน ต้องทำต๋ามคำสั่งตี้เฮาอู้กั๋นไว้ หล้าต้องแก้สิ้น บ่ต้องอาย
แก้ก็แก้ อ๋อ เขยปิดต๋าก่อน
ปิดต๋าก่อน
เอาละเน่อ เอาละเน่อ หล้าจะแก้ละเน่อ
แก้เลย แล้วเขยจะได้เหลียวไปผ่อ ตื่นเต้นเวลาเนาะ
เดี๋ยวก่อนเน่อ เดี๋ยวก่อนเน่อ
เนาะ โอ๊ย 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 โอ้ย วาสนาของเขย โอ้ย จะบ่มีใผมารบกวนเวล่ำเวลานี่เนาะ
เปิดเลยเจ้า
เปิดเลยนะ
เปิดเลย
โอ้โห ทำมัวสังโคเวทเถอะ เหมือนว่ามีเตียวแอมเบิร์น
อันนี้หล้าใส่ซอสล่ะ
โอ้ ใส่ซอสละ
ได้ มันจะเย็น
โอ้ย อันนี้สะดือนี่กิ๋นได้กั๋นนะ <laughs> เฮาเล่นกั๋นต่อ ตื่นเต้นก่อ ตื่นเต้นก่อ ตื่นเต้น เขยตื่นเต้นขนาด
เล่นเลย เล่นแหม
ออกคำสั่งแหมใหม่ครั้งนี้เป๋นได้เป๋นกั๋น
เอา
คนใดก๊าน แก้ตึงเสื้อตึงเตียว
เอาอั้นเลย
เอาอั้นเลย บ่ต้องอาย
เอาก็เอา
เจื้อเขยเต๊อะ มา
หนึ่ง
เดี๋ยว อะหยังกั๋น เนี่ยหยังกั๋น ฮะ อะหยังแก้เสื้อแก้ผ้าน่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮะ นี่หยังกั๋น บ่าเดี่ยวเนี่ยสู
อ๋อ อ๋อ
อะหยังเสื้อผ้ากองไปเป๋นอย่างเป๋นอย่าง ฮะ พอฮะ พอมันแต่งตั๋วฮะ
เล่นเกม
เกมหยัง
ก็เขยนะก่ะ จวนล่าเล่นอย่างบ่ฮู้ โตโป่งแล้วก็แก้เสื้อแก้ผ้าอย่างบ่ฮู้
ล่าล่าก็เยียะต๋ามตี้มันบอกน่ะ
ปี้มาเล่นสักครั้ง
อ๋อ กะ ได้กะ
ปี้เล่นแต่ล่าเลย
อ๋อ อ้ายล่ำไป ปี้จะเล่น สูเยียะใดตะกี้อะ
อะหยังก็
จะแก้ผ้ากะ มา แก้ก็แก้
เออ บ่แก้รุ่นนี้ บ่แก้ละสู ใจ๋เย็นๆ
โอ้ย ข้า
บ่มีหยัง ใจ๋เย็นๆ สูนั่งลงก่อน
มา โอ้ ข้าจะ
บ่ รุ่นนี้บ่ต้องแก้ รุ่นนี้มันเป๋นรุ่นเนาะ หมดอายุ โอ้ย บ่ใจ้ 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 บ่ต้องแก้สู ข้าเล่นกับอีหล้าน่ะ เอ็นดูอีหล้ามันเครียด มันถ้าจะอกหักจากแฟน มันก็ไปฮู้จะใด ข้าก็เอ็นดูมัน บ่ได้
อ๋อ หยัง อั้นกะ เออ นึกว่าจะหื้อข้าแก้ ข้าก็จะแก้
บ่ต้องแก้
อ๋อ
บ่ต้องแก้
อั้นเอาอี้
รุ่นนี้รุ่นหอยลาย <laughs> ว้าย ขอโทษ ขอโทษ
เอาอี้
หยัง
รุ่นข้าน่ะมันต้องแหมอย่างนึ่ง
จะเล่นอยู่กะ
อ๋อ อันนี้เกมคนใหญ่
เกมคนใหญ่
มานี่ เฮาจะโตโป้งกั๋น
เออ
ถ้าว่าใผก๊าน ไปเยียะก๋านบ้าน 1 ปี๋
โอ้ เล่นตี้อี้มันเครียดก้า
บ่เครียดสู
เล่นเป๋นก๋านเป๋นงานเลยนะ
โอ้ น่ะ เอ้า ใผก๊านคนนั้นต้องไปเยียะก๋านบ้าน
เยียะใดก่อน
ล้างถ้วย 1 ปี๋
คนใดก๊านนี่นะ
เออ
ล้างถ้วย 1 ปี๋
เออ มา
เอาอั้นเลยอ่ะ
เอาอั้นก่ะ มา เป๋นก๋านเป๋นงานอะ
มา
เอาต๋ามนั้นนะ
เออ คนใดก๊าน
เออ
มา มันจะเต้าใดมา
หนึ่ง สอง สาม แม่ 1 ปี๋
ล้างถ้วยไป
สูต้องไปล้างถ้วย อ่ะ อันตี้สอง
เอาไปเล่นแล้วบอก
เล่น ถ้าบ่เล่นมีเรื่อง
โอ้ โอ้ โอ้โห
ครั้งตี้สอง รอบตะกี้สูก๊านนะ
เออ
รอบนี้รอบตี้สอง
เออ อย่างแหมว่ะ
ถ้าใผก๊าน หื้อไปซักผ้า 1 ปี๋ เออ
บ่เล่นด้วยบ่
เล่น ถือว่าเล่นมีเรื่องแน่นอน บางทีกี้ยังเล่น
ครับ
มา หนึ่ง สอง สาม เอ้
โอ้
สูไปซักผ้า 1 ปี๋
ไอ้หยังก็มาฆ่าก๊านตลอดเนี่ย
อ๋อ ก็ก๊านก็ไปต๋ามเกมก่ะสู
บ่ บ่
บ่ได้ นั่งลง
บ่
แหมกำ
แหมกำ อย่างเหมาะ
โอ้ อันนี้นะ ถ้าข้าก๊านข้าก็จะเยียะ
รอบนี้จะเยียะหยังแหม รอบเนี้ย
รอบเนี้ย
เออ
เจ็ดบ้านถูบ้านเยียะกิ๋น 1 ปี๋
รอบนี้อย่ามานัก
โอ้ ถ้าข้าก๊านข้านะจะเยียะ
เออ
ถ้าสูก๊านสูต้องเยียะ เออ มา
ไหนๆ ก็
หนึ่ง ไหนๆ สอง สาม เอ๊ะ
โอ้โห
หันก็
ก๋านทุกอย่าง
ซักผ้าถูบ้านเยียะกิ๋น
คนเดียวหมด
1 ปี๋ เยียะไป อ่ะ ไป เยียะ
เดี๋ยว เดี๋ยว สู เดี๋ยว เดี๋ยว
อะหยังอะหมอ
จะไปไหน
เอา ก็แยกย้ายแล้วกั๋น มันตกลงต๋ามนั้นแล้วลูก
ขอแหมสักข้อได้ไหม
อะหยัง
ขอแหมสักข้อเต๊อะ
ว่าใด ใหญ่
ถ้าคนใดชนะ ขอหื้อคนตี้ชนะนั้น เอาเงินเดือนหรือว่าสตางค์ตี้มีน่ะ หื้อคนตี้ก๊านหมดเลย
เอาอั้นกา
เออ
คนชนะ
เออ ต้องยกหื้อคนตี้ก๊าน
คนตี้ก๊าน
แม่น
อ๋อ เออ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เป๋นเวลา 1 ปี๋นะ
1 ปี๋มันกา
เออ
โห เอาอั้นกาสู
เออ
เอา บ่า ใผชนะต้องเอาเงินเดือนของคนนั้นหื้อคนตี้ก๊าน
เออ แม่น
มา
บ่า มันจะหมอกได้บ่ะ ชีวิตนี่ก๊านมาตลอด
อ่ะ
เออ
ตบ ปัง เฮาะ
ข้าชนะ
โอ้ ข้าก๊าน
โห
ข้าก๊าน
โห
สูชนะ สูจะต้องเอาเงินเดือนของสูมาหื้อข้า
โอ้
สู สูไปลืมนะ 1 ปี๋ เงินสูมีกี่บาท สูจะต้องเอามาหื้อข้าหื้อหมด เข้าใจ๋หรือยัง ฮะ เข้าใจ๋แล้ว
เออ เป๋นจาอั้นเนี่ยมั้ง
เออ อำนั้นเน่อ ชนะ ชนะ หือ สมน้ำหน้ามัน
เออ เฮ้ย มีละชีวิตนี้ ชีวิตนี้เนาะ มีละ โอ้ อันนี้บ่ใจ้ผ้าตอง อันนี้มันสิ้นอีหล้า อันนี้เสื้ออีหล้า ผ้าตองมีเด้ โอ้ย หล้าเอ้ย โอ้ย อยากมาปกเนี่ยอยู่